ตำรวจภูธรวารินชำราบจัดโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็งประชามีสุขประจำปีงบประมาณ 2565 ที่ศาลากลางบ้าน บ้านหนองสองห้อง หมู่ 2 ตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจเอกยุทธนาพฤกษารุ่งเรือง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบ เป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็งประชามีสุข ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานจิตอาสาชุมชนสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเป็นการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้ นายสุภชัยนามแก้ว ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองสองห้องกล่าวว่า ทางผู้นำชุมชนบ้านหนองสองห้อง ได้มีการประสานงานไปที่สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบ เพื่อขอรับการสนับสนุนอบรมชาวบ้านให้มีความเข้าใจในการขับขี่ปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนนในช่วงสงกรานต์ สร้างจิตสำนึกให้กับคนในชุมชนร่วมกัน สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนในชุมชน รวมทั้งช่วยกันสอดส่องดูแลภายในชุมชน เพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรม ที่อาจเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนในชุมชน และสร้างความสงบสุข สร้างความปลอดภัยให้กับคนในชุมชน ทางด้านพลตำรวจเอกยุทธนาพฤกษารุ่งเรือง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบกล่าวว่า การรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบ ได้มีการจัดตั้งจุดบริการชุมชนตามแยกหลักเส้นทางเข้าวารินชำราบ บริการประชาชนที่กลับภูมิลำเนาและประชาชนในเขตวารินที่จะออกนอกพื้นที่ ที่มีการตรวจสอบรถสาธารณะต่างๆ ไม่ให้มีปริมาณแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดเข้ามา เพื่อการขับขี่ที่ไม่ประมาทจนเกิดอุบัติเหตุ ในส่วนระดับตำบลจะมีการประสานงานกับทางอบต.เทศบาล เพื่อตั้งจุดบริการ เน้นการรักษาวินัยจราจร คาดเข็มขัดนิรภัย สวมหมวกกันน็อกและขับขี่ด้วยความระมัดระวัง นอกจากนี้ยังมีชุดฝ่ายสืบสวนออกสืบตามชุมชน ควบคุมคนที่ดื่มสุราในงานเลี้ยงต่างๆ เมาไม่ขับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ด้านนางสาวกิตธัญญาวาจาดี สส.อุบลราชธานีเขต 3 กล่าวว่า สงกรานต์เป็นประเพณีของประเทศไทยเรา แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงและอยากให้ประชาชนทุกคนที่เดินทางกลับบ้าน กลับสู่อ้อมอกอ้อมใจ กลับสู่ครอบครัวอย่างปลอดภัย ระมัดระวังอุบัติเหตุโดยเฉพาะการดื่มสุรา งดดื่มตอนเดินทางจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองต่อครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนเพื่อนร่วมทาง นอกจากนี้ระมัดระวังไวรัสโควิด 2019 ต้องดูแลความปลอดภัยและชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองด้วยงดดื่มเหล้าระหว่างเดินทาง ให้พักผ่อนกับครอบครัวก่อน และขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย ปราศจากโรคภัยในช่วงสงกรานต์นี้ด้วย
ก็การรณรงค์เรื่องเทศกาลสงกรานต์นะครับ นอกจากเรามีการ ตั้งจุดบริการประชาชนนะครับตามแยกหลักเส้นทางเข้าวารินชำราบ โดยในจุดบริการประชาชนเนี่ยจะเน้นของประชาชนที่จะกลับภูมิลำเนา แล้วก็ประชาชนในเขตวารินที่จะออกนอกพื้นที่ นะครับ แล้วก็จะมีการตรวจสอบรถสาธารณะต่างๆนะไม่ให้มีเรื่องปริมาณแอลกอฮอล์หรือว่ายาเสพติดเข้ามาเพื่อให้การขับขี่เนี่ย ไม่เกิดความประมาทหรือว่าอาจเกิดอุบัติเหตุ ในส่วนระดับตำบลนะ เราก็จะมีการประสานงานกับทางอบต. เทศบาลนะเพื่อตั้งจุดบริการและจุด กวดขันวินัยจราจรในทุกเทศบาลทุกอบต.ครับรวมทั้งย่อยไปถึงขนาดท้องถิ่น ครับ ในระดับท้องถิ่นเนี่ย การตรวจเนี่ยคือเน้นการรักษาวินัยจราจรคาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ ขับขี่ด้วยความระวังและความเร็ว สุดท้ายเนี่ยเรามีชุดของฝ่ายสืบสวนครับออกสืบตามชุมชนพวกกลุ่มที่มีการจัดงานเลี้ยงดื่มสุราหรือว่าพวกที่ มีกิจกรรมนะซึ่งกลุ่มพวกนี้ หลังจากมีกิจกรรมเนี่ยเราจะลงไม่ให้คุณขับขี่รถ เพราะ พวกนี้อาจจะเมาหรือคึกคะนองนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจราจรทุกรูปแบบนะครับก็ในเทศกาลสงกรานต์ครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มีความสุข นะครับแล้วก็ เน้นประเพณีโบราณไทยที่กลับมาหาญาติผู้ใหญ่นะครับเรื่องการเสพ ของมึนเมาต่างๆนะครับ ถ้าท่านจะดื่มกินนะขอให้ดื่มกลุ่มเล็กๆภายในบ้าน ครับ หรือถ้าดื่มร้านค้าก็ระวังเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับ เน้นอีกอย่างหนึ่งคือ ดื่ม ถ้าต้องไม่ขับ หรือถ้าขับรถต้องรักษาวินัยจราจรในเรื่องหมวกกันน็อกหรือว่าเข็มขัดนิรภัยครับ
ดีค่ะ ช่วงสงกรานต์นี้นะคะเป็นประเพณีสงกรานต์ของ บ้านเราบุญประเพณีของประเทศไทยเรา แต่สิ่งที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ประชาชนทุกคนที่เดินทางกลับบ้านกลับสู่อ้อมอกอ้อมใจกลับสู่ครอบครัวของเรา อยากให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ระวังอุบัติเหตุโดยเฉพาะการดื่มสุรา ถ้าเรางดดื่มตอนเดินทางจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองต่อครอบครัวเราและ ต่อผู้ใช้รถใช้ถนนเพื่อนร่วมทางของเรา เพราะฉะนั้นแล้วให้ระมัดระวังตัวเองนอกจากระมัดระวัง ไวรัสโควิด -19 ก็ต้องดูแลความปลอดภัยและชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองด้วย งดดื่มเหล้าระหว่างเดินทาง ให้นั่งพักผ่อนกับครอบครัวก่อน ถ้าคุณอยากดื่ม มันไม่มีใครห้ามคุณได้ แต่คุณดื่มในที่ที่ทำให้ไม่ประสบอุบัติเหตุ ไม่ก่ออันตรายให้กับตัวเอง ครอบครัวและสังคมค่ะ การเดินทางในช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์ นี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย ปราศจากโรคร้าย และให้ประสบความสำเร็จในการทำงานในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขอให้ร่ำรวยมีโชคลาภทุกท่านค่ะ